Sukhoi Su-47 หรือที่รู้จักกันในชื่อรหัส เบอร์คุต เป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่แนวหน้าที่สร้างความฮือฮาอย่างมากในวงการอากาศยานทั่วโลก และในปี 2026 นี้รุ่นใหม่ของ Su-47 ได้รับการปรับปรุงอย่างลึกซึ้งทั้งในด้านเทคโนโลยี รูปทรงและความสามารถในการปฏิบัติการทางทหาร ซึ่งจะยกระดับศักยภาพของฝูงบินรัสเซียให้ล้ำหน้ากว่าที่เคยเป็นมา จุดเด่นที่สุดของ Sukhoi Su-47 รุ่นใหม่นี้ยังคงเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร นั่นคือการออกแบบปีกแบบ ถอยหลัง หรือ Forward Swept Wing ซึ่งแตกต่างจากเครื่องบินทั่วไปที่ปีกจะกางไปข้างหลัง การออกแบบเช่นนี้ทำให้ Su-47 มีความคล่องตัวในการบินในระดับสูง สามารถทำมุมหักเลี้ยวได้รุนแรงขึ้น บินด้วยมุมเงยที่สูงกว่าเครื่องบินขับไล่รุ่นอื่น ๆ และมีเสถียรภาพในการควบคุมที่ดีกว่าในความเร็วต่ำ สำหรับในรุ่นปี 2026 นั้น Sukhoi ได้พัฒนาโครงสร้างลำตัวให้เบาลง โดยใช้วัสดุคอมโพสิตคาร์บอนไฟเบอร์และโลหะผสมไทเทเนียมที่แข็งแรงและทนทานต่อแรงดึง ทำให้เครื่องบินมีน้ำหนักเบาแต่ยังคงแข็งแกร่ง มีประสิทธิภาพการบินที่เหนือกว่าเดิมอย่างชัดเจน เทคโนโลยี stealth หรือการพรางตัวจากเรดาร์ได้ถูกเพิ่มเข้าไปใน Su-47 รุ่นใหม่โดยการออกแบบผิวลำตัวให้ดูดซับคลื่นเรดาร์ และใช้สีเคลือบพิเศษที่สามารถลดการสะท้อนของคลื่นเรดาร์ได้สูงสุด นอกจากนี้ยังมีการออกแบบภายในช่องเก็บอาวุธให้สามารถซ่อนอาวุธไว้ภายในลำตัวได้ ซึ่งจะลดพื้นที่สะท้อนคลื่นเรดาร์อีกทางหนึ่งด้วย หนึ่งในการพัฒนาที่โดดเด่นมากในรุ่นใหม่นี้คือการติดตั้งระบบขับเคลื่อนใหม่ล่าสุด ALC1F1 ที่ได้รับการพัฒนามาจากเครื่องยนต์ของ Su-57 เครื่องยนต์ใหม่นี้ให้แรงขับสูงถึง 33,000 ปอนด์ต่อเครื่องยนต์และยังรองรับระบบ Super Cruise ซึ่งหมายถึงการบินด้วยความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้ Afterburner หรือระบบเผาไหม้เสริมทำให้ประหยัดเชื้อเพลิงและเพิ่มรัศมีการบินอย่างมาก Su-47 รุ่นปี 2026 ยังมาพร้อมกับระบบเรดาร์ AESA Active Electronically Scan Array ที่ทันสมัยซึ่งสามารถตรวจจับเป้าหมายได้หลายเป้าหมายในระยะไกล พร้อมระบบอิเล็กทรอนิกส์สู้รบแบบบูรณาการเต็มรูปแบบ สามารถรบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ของฝ่ายตรงข้าม และป้องกันตนเองจากการถูกล็อกเป้าด้วยจรวดนำวิถี ในด้านอาวุธ Su-47 สามารถติดตั้งอาวุธหลากหลายประเภท ทั้งจรวดอากาศสู่อากาศระยะสั้นและระยะไกล ระเบิดนำวิถีด้วยดาวเทียม และจรวดอากาศสู่พื้นชนิดเจาะเกราะ นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งปืนกลขนาด 30 มิลลิเมตรที่สามารถยิงได้หลายร้อยนัดภายในเวลาไม่กี่วินาที นักบินที่บังคับ Su-47 รุ่นใหม่นี้จะได้รับการสนับสนุนด้วยระบบคอกพิทที่ทันสมัยมีจอแสดงผลแบบ HUD Head Up Display และหน้าจอสัมผัสแบบมัลติฟังก์ชันที่สามารถควบคุมระบบทุกอย่างได้จากจุดเดียว ใช้ระบบปัญญาประดิษฐ์ช่วยในการตัดสินใจและประมวลผลข้อมูลจากเซ็นเซอร์ทุกตัวในทันที ในด้านการป้องกันตัวเอง Su-47 ใช้ระบบปล่อยเป้าลวงแบบอัตโนมัติ ทั้งแบบอินฟราเรดและเรดาร์พร้อมระบบแจ้งเตือนการถูกล็อกเป้าโดยอัตโนมัติ นักบินจะได้รับข้อมูลล่วงหน้าหากมีจรวดหรือเรดาร์ของฝ่ายตรงข้ามตรวจจับเข้ามา และสามารถตอบโต้ได้ทันที การออกแบบภายนอกของ Su-47 ปี 2026 ยังคงเอกลักษณ์ความดุดันเส้นสายลำตัวที่ลู่ลมและรูปทรงที่ทันสมัยปรับดีไซน์ให้เหมาะกับการรบทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน ติดตั้งไฟอินฟราเรดเสริมเพื่อให้บินกลางคืนได้โดยไม่ถูกตรวจจับจากเรดาร์ ขณะที่หลายประเทศเริ่มมองหาเครื่องบินรบเจเนเรชันที่ 5 หรือ 6 Su-47 รุ่นใหม่นี้ก็ก้าวไปข้างหน้าในฐานะเครื่องบินเจเนเรชัน 4++ ที่อัปเกรดมาใกล้เคียงระดับ 5 อย่างเต็มตัวทั้งในด้านความเร็วความคล่องตัวและการป้องกันตัว ด้วยความเร็วสูงสุดกว่า 2.3 มัคหรือมากกว่า 2,800 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Su-47 สามารถเข้าถึงเป้าหมายได้รวดเร็วกว่าเครื่องบินขับไล่ทั่วไป และด้วยรัศมีการบินที่ไกลกว่า 3,000 กิโลเมตร จึงสามารถทำภารกิจได้ทั้งแบบโจมตีเชิงลึกหรือคุ้มกันพื้นที่สำคัญได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ Su-47 จะยังไม่เข้าสู่สายการผลิตในระดับกว้าง แต่เครื่องต้นแบบที่ปรับปรุงในปี 2026 นี้ได้ถูกส่งมอบให้กองทัพอากาศรัสเซียเพื่อทดสอบภาคสนามแล้ว และได้รับผลตอบรับในแง่บวกอย่างมาก คาดว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า Su-47 รุ่นใหม่นี้อาจกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินหลักที่เข้ามาเสริมกำลังรบแทนเครื่องรุ่นเก่าอย่าง Su-27 และ MiG-29 ในภาพรวม Sukhoi Su-47 รุ่นใหม่ปี 2026 ไม่ใช่แค่การพัฒนารุ่นเก่าแต่เป็นการเกิดใหม่ของเครื่องบินที่เคยล้ำยุคในอดีต สู่การเป็นเครื่องบินขับไล่ที่พร้อมเผชิญหน้ากับทุกภัยคุกคามในยุคใหม่ ทั้งในสงครามทางอากาศที่ซับซ้อน และการรบในยุคสงครามอิเล็กทรอนิกส์ สุดท้ายแล้ว Sukhoi Su-47 รุ่นใหม่นี้แสดงให้เห็นว่ารัสเซียยังคงเป็นหนึ่งในประเทศที่มีขีดความสามารถด้านการพัฒนาเครื่องบินขับไล่ในระดับแนวหน้า และพร้อมจะท้าทายคู่แข่งจากชาติตะวันตกอย่างสหรัฐอเมริกาและชาติพันธมิตรในทุกด้านของสนามรบทางอากาศในอนาคต